จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้สึ่งได้เข้าใจในความรักเมื่อเธอที่เดินเข้ามาจากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้สึ้งและมีค่า เลยรู้ว่าต้องอยู่คือใครแค่มีเธอคนเดียวอะไรอะไร,ะไรฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้นวันเวลาจากนี้ก็มีความหมายแค่มีเธอคนเดียว ก็เปลี่ยนโลกนี้ไปทั้งใบเละปีหัวใจฉันไปตลอดกาลไม่ว่าจนานเท่าไรรักเราจะไม่มีวันตายไม่ว่านานเท่าไรแม้จนวันสิ้นลมหายใจ จะรักเธอคนเดียวได้ยินไหมรักเธอไปตลอดกันจากวันนี้ไม่ว่าจะเจอไรนักหน้าท้าทมสักเท่าไรคนคนนี้สัญญาจะเคียงข้างเธอ จากวันนี้ไม่ว่าจะเจออะไรจะดูแลเธอสเสมอและฉันไม่มีวันห่างไกลแค่มีเธอคนเดียวอะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้น วันเวลาจากนี้ก็มีความหมายแค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลกนี้ไปทั้งใบและเปลียนหัวใจฉันไปตลอดกาลไม่ว่าจะนานเท่าไรรักเราจะไม่มีวันตายไม่ว่า นานเท่าไรหัวใจจะผูกกันไว้ไม่ว่านานเท่าไรแม้จนวันสิน้นลมหายใจจะรักเธอคนเดียวได้ยินไหมรักเธอไปตลอดกาล